โธ่พี่น้อง เปิดมาก็ยืนเฮ็ดเทเลอร์เลย
สวัสดีพี่น้อง กำลังแปลงไม้แล้ว
สิร้องเพลงบ่ พอไอคิว
เป็นคนร้องแม่ใหญ่บ่
จักพอไอคิวหรือแม่ใหญ่แล้วนี่
จักไผสิร้อง สิเว้าซื่อๆ ดอก บ่ได้ร้องดอก เปิดได้บ่ลูกเอ้ย
เปิดได้บ่ลูก มีแต่คนมักไมค์พี่น้องเอ้ย มาพ้อกัน
เต้าลูกเขยยากไมค์
มาสิเป็นไมค์นี่แหละหลาน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย บ่ดังซ้ำ
เปิดเล่นหาในมือ
ปิ่นออกติ ลำโพงอย่าปิ่นใส่หลานติ
โอ้
โล 1 2 3
โล 1 2 3 4 5 7 8 9 0 เนาะ
ลาตี้ไม่ใหญ่ลั่นลั่นไห้ไห้ลั่นเรื่องมัน
แม่ยายจื้นนะ กะใกล้แม่พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ ไข้ละบ่ หากว่าเมื่อยอยู่เมื่อวานนี่
แม่จื้นสิบอกพวก FC ทุกท่าน
ส
บายดีพี่น้องเอ้ย สบาย เบิ่งสิลูกเบิ่งก่อน
อ่ะ อันนี้ก็เตรียมพุ้น อันนี้ก็ถือไม้เลาะอยู่ อันนี้ก็ เอา
ลูกสะโตนบอกเลข เออ ว่า 703
บอกคิวๆ ได้ บอกว่าเนี่ยนะ
แล่นหาแม่เลขของเถียงเลยนะ แม่เลขเขาก็ปิด
เถียง เขาปิดแล้วเถียง
เขาปิดได้แล้วไง
<coughs>
ทำไมจะถือว่าเลขสามโต
บ่ ถือเลขสามโตพุ้น โอ้ แม่น้องตาลพี่น้องเอ้ย
คือบ่บอกมาแต่
ลูกชายเพิ่นบอกเลข
ลืมบ่โทรมา โอ้ย บ่มีดวง
งวดหน้า งวดหน้าคะแนนนี่เนาะ งวดหน้าก็บอกอีกไปจักเลย
นะ ดังใหม่ก็ได้
เงียบนะ
มันก็ดัง
โอ้
ดังได้ ยืมตู้น้อยที่สะ ยังดัง
และจังว่าบุญเอ๋ย บุญแม่ใหญ่จืด สาแล้วจังว่าบุญ
สาแล้วจังว่าบุญ
อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย คันว่าโซกะโซแล้ว
โอ้
ยเด้อ ยังบ่ตายดอกพี่น้อง ยังสิได้นำโตไป ยังสิเลี้ยงลูกเต้า ยังสิอยู่ ไปดนพี่น้องเอ๋
ฟัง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  มันมานั่งน้ำเลือกเอาสารปูพี่น้อง
ย
เอาสารปูสารปูเนย
เตรียม เดี๋ยวไปดับแม่มาเบิ่งไป
โอ้ยเด้นอคันว่าบุญดอกเฮามี
เนยสารปูเนยมันน้ำเลือกว่า
ก็อยู่กัน โอ้ยเด้นอได้ยินแต่ลือดอกลือเว้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิลำให้ฟัง
เสียงแซ วแซวว่าแม่ใหญ่จื้นเพิ่นโซ
คิวเบิ่ง
เฮง เดได้เด้อ
คิวไปเบิ่ง มันน้ำเลือก
และอันนี้โน โซกะเศร้าแล้วเด้อโซกะเศร้าแล้วเด้อเดี๋ยวนี้กะว่าใคร
ไปแม่เนยไปนั่งนำแม่ใหญ่มา
เขาก็กินดีได้
ไปปูสาดนั่งในคิวบ่ไปอยู่ไป
น้ำก็ดื่มปกต
อยู่ไปผมไปข้างิตู้ผม
พี่น้องเอ๋
เอาไปไว้สวัสดีปะลุงนะไปไว้
มักน้ำเลือกคิวมันมักน้ำเลือกฟัง มันหมามันตี
อันนี้โน จะแม่นคุณ
อืมสวัสดีปะลุงเนี่ยลูก
บุญวาสนากะมีพอ
อื ม
โอ้ยสาวนอนเลย
เกิดมาโน
สินอนยังลูกเพราะมันรู้เรื่องสินอนท่านแจ้งครับ
คำว่าความดอกตายนี่แม่นสิ
เขาก็เดิก ยังแรง
<laughs> เอ้ยอย่าบังตีเลย
บ่ได้ดอกพี่น้องเอ๋ย
มาไว้ อ่ะพี่มา
โอ้ยเด้โนแม่นสิลีกกะบ่ได้ สาแล้วสิบอกส่ง ตายเฮเจ้าแน่นอน
เรื่องเมืองคิวแฉน้ำลำเลือง
ยังบ่ถึงเวลา
อย่าให้ลูกจกปากติ
ก็อยู่
นี่
นะไอ้คิวหายน้ำลำเลืองเลย
โอ้ยเด้โน ผู้ให้กำลังใจ
คิวหายตัวคิว
แม่นอยู่ไกลเจ้าอยู่ไกล เพิ่นยังได้บายดี
ทางมึงลำเรื่องพี่น้องเอ้ย
ทั้ง FC เจ้าอยู่พุ่นทั้ง FC เจ้าอยู่พี่เพิ่นกะก้าวให้เศร้าไว้เด้อ
พังเอาเด้อพี่น้อง
คัน FC ทางไกล ก็บอกว่าคิดเห็นเจ้านายจืน จังจะไปดอกมา ลองเป็นธรรมาน้องหมอลำสูงโอ้ยเด้ อ โน ขอบพระคุณดอกหลายหลาย คันแลบสีเจ้าถูกเท้า นสบายบา
ผมไปนอนพังอยู่พื้นเตียงผมไป
ย
ก็ส่งเปียก
แม่ ผู้คน สบายบาย ให้อยู่ดีโอ้ยเด
เด้อพี่น้องเพิ่นก็ได้ร่ำให้
้
FC ฟังเนาะ ให้กำลังใจแม่ใหญ่จื้นเข้ามาในเด้อผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้เพิ่นในเด้
อันนี้ล่ะผู้เพิ่งเอ๋ย
อ
แม่ใหญ่จื้อนั่งอยู่นี่อยากไปแน่ดอกหาเห็ดพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยเพิ่นอยากไปหาเฮ็ดอีกแล้วเพิ่นร่ำแล้วก็ได้
ทั้งอยากไปดอกเมื่อนา ส่งหาดอกทั้งพุ่น ทั้งอยากไปหาเจ้าน้อไม้นำกันเจ้าพร้อมพัน
ของคนดูเอ้ยเนาะอยากพาเบิดน่ะติพี่น้อง
โอ้ยเคยไปเคยมา แม่ใหญ่จื่นอยู่บ่ได้แรงเศร้าคืดอีหลี ไผกะเว้าพุ่นพี่ว่าเฮ็ดออกหลายหลาย โอ้ยเด้นอจนว่านอนบ่มีหลับพับตาบ่มีใด
เพิ่นอยากไปหาเฮ็ด
เคยไปเอาดอกในหันเคยไปเอาเจ้าในนี่คือสิมีเจ้าหลายแทง โอ้ยทั้งว่าลูกและเต้าไปบ่ได้จะเม็นโน ไปหาใส่กะบ่พอ พ่ออยากแลนไปหาเด้ โน โอ้ยจังแม่นโนแม่ใหญ่จื่นก็มีแห้งสิได้ไป อีกแลเด้อเด้อเจ้า ยังบ่หึงดอกเด้อไทย
เศร้าคักแล้วเพิ่นส่งเศร้าเสร็จแล้ว ทางแห้งแรงทั้ง
มีแห้งไป เจ้าอีกตืม แม่ใหญ่จื่นบ่เคยลืมพวกศรัทธาเจ้าพี่น้องคันเด้อเจ้า
อยาก
แม่น่ะสู้คนหวานเด้อ เอ้ยน้อนาง
เนยจะไปรับน้ำมันใหญ่ไหมเนย
ขึ้นไปนำแม่ใหญ่พุ่นอีร้อย
โอ้ยขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่าน
แม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจเพิ่นมานี่เด้อพี่น้อง
แม้นอยู่ไกลอยู่ไกล ขอบพระคุณพี่น้องเด้อเจ้าสู่สู่คน ผู้มีแรงใจคิดเห็นแม่ใหญ่จื่นวางไข่ช่วงไห้เศร้าโอ้ยแม่ใหญ่จื่นก็มีแห้งอีหลีพี่น้อง
แม่นเพิ่นก็หากับใครแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ๋ย
ให้กำลังใจแม่ใหญ่จื้นเข้ามาในเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากเว้าปานใดดอกพี่น้องเอ๋ย
กำลังใจเป็นเข้ามาในเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกล ทุกหม่องทุกบ่อนที่เขารับชมช่องน้องคำหั้นแหละเนาะ
แม่ยายจื้นสิขอลาจะลงก่อน
มาพังลำเรื่องแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย
จบพี ไว้เท่านี้พี่หน้าจังพอกัน
อื
ขอจบก่อนไว้ก่อนเนาะพี่น้อง
ม แม่น
สบายดีพี่น้องคลิปนี้ก็
แม่ยายจื้นสิบอกตามตรงเด้อพี่น้องแม่ยายจื้นเป็นคนขี้ดื้อขี้ดื้อ
โอ
แต่ว่าไข้ก็ฮักก็ไข้อยู่หักยังแต่ว่าบ่ได้ไข้คักนะพี่น้องเอ้ยแม่ยายจื้นยังสิได้ไปหาหมออยู่ใช่ว่าแม่ยายจื้นว่าไข้
้ เป็นกำลังใจให้แม่จื้นหน่อยเด้อเพิ่นสิไปหาหมออยู่พี่น้องเอ้ย
ก็คือสิไปหาหมออีก สิไปกวดคืนเบิ่งพี่น้องเอ้ย่
แม นเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่
แม่ยายจื้นลาวเป็นคนขี้ดื้อบ่ฟังความลูกความเต้ากว่านี่ลู
ดื้อพี่น้องเอ้ย
กเต้าบ่อยู่สามีกับน้องนาดบ่อยู่นี่แม่ยายจื้นลักประตูมาร้องเพลงเลยนี่มื้อนี้
แม่นเพิ่นดื้อ
120พี่น้อง
120เอ้ย
<laughs>
อืม พูน